ซักผ้าเพิ่น สบายนั่งยิ้มปุ้ยปุ้ยครับ ซักผ้าก็ซักด้วยมือครับบรรยากาศในท้องทุ่งทุ่งไร่ทุ่งนา นะสบายเลย นะครับบ่ต้องไป ใช้เครื่องปั่น แล้วออกกำลังแขนพร้อมแล้วว่ะ สบายขนาดยิ้ม การพึ่งพาตัวเองนะครับ เฮ็ดให้เห็นว่าวิถีชีวิตเฮานะครับอยู่ไสก็มีความสุขได้ ผมมองเลยก็มีความสุขนะครับถ้าเฮารู้จักใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า ในการดำรงชีพนะครับ นี่อยู่ท้องไร่ท้องนาเฮาขุดแปลงผักแปลงหญ้าไปครับปลูกผักปลูกหยังกิน ครับอยู่นี่แหละครับอยู่ไร่อยู่นา นำหัวนำสวนนะครับพลิกแผ่นดิน ให้เป็นแผ่นดินที่น่าอยู่
แผ่นดินทำให้เป็นแผ่นดินทอง
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรัก พี่น้องที่ฮักที่แพงสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะ มีได้ไปทางเลยนะครับอยู่ในหัวในโซนเฮานี่แหละนะครับอยู่ในไร่ในนาเฮา นะครับมาปลูกผักกินเองนี่ ผักนี่ก็เพิ่งจะลงปลูกนะครับ เพิ่งจะ ได้2 อาทิตย์นะครับบ่ทันได้ดน มีทันได้ดนนะครับนี่เพิ่งจะเกิดนะครับผักกาดเฮานะครับผักกาดผักชี ผักบัวนะ เพิ่งกับปลูกไว้อยู่ใน นานนี่แหละ เป็นเศรษฐกิจอยู่น้ำไร่น้ำนานะครับ มีต้องเอาไปทางเรือนะครับนี่พึ่งพาเจ้าของ นี่ก็ต้นมะนาวนะครับปลูกไว้ถ้ากิน นะครับไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงแต่ประการใดนะครับ ใบก็เลยอยู่แนวนี้แหละ มะนาวห่อก็เพิ่งจะปลูกนะครับ นำมาลงได้ปีกว่าๆนะครับมะนาว เดี๋ยวจากน้อยก็ได้กินมาแล้วนะครับ นี่คือวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะครับ อยู่แบบนี้ก็สบายดีนะครับสบายอกสบายใจนะครับเราไม่ต้องไปดิ้นรนคือคนในเมืองเพิ่น เศรษฐกิจแบบเพียงพอพอเพียง ที่เราแบบว่าพึ่งพาเจ้าของได้นะครับ ทั้งปีก็จะเป็น เบิ่งอรรถครับใบมะนาว ใบใหญ่ใบบักเยอะเลยมะนาว ปลูกไว้นะครับไว้ถ้ากิน การอยู่การกินเฮานั่นละ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลง ผักชีนะครับผักหอมป้อม บ้านเฮาก็เอิ้นผักหอมป้อมหั่นละ เนาะ ทางภาคกลางเพิ่งก็ชี นะครับเพิ่งจะปลูก นะครับอาจจะบ่เกิดคักปันเลยนะครับนี่คือผักชีนะครับเอาตามอัตภาพเจ้าของนั่นนะครับ อยู่ในไร่ในนา ปลูกไปนะครับ เพื่ออยู่เพื่อกินอยู่ในสวนมะม่วงเฮานี่แหละนะครับ นี่คือผักบัว ก็ ผักกาดนะครับ ผักกาดกระจร ปลูกนะครับยามมื้อเช้าเฮาบรรยากาศดีดีตัวนะครับตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานั่นแหละปลูกไว้ถ้ากินนะครับถึงมันจะที่ยักน้อย ก็สิได้ยมไปกินกับป่นกับแจ่วเฮาล่ะ <laughs> นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้า นะครับ แปลงกำลังเฮ็ดไว้นะครับ เฮ็ดไว้ก็จะได้ปลูกขยับขยาย ผักหอมป้อมมาลง ผักชีผักหอมป้อมเฮานั่นแหละนะครับมาปลูกไว้แถวๆนี้ ก็จะได้ใส่ลาบใส่ป่นใส่ก้อย แต่นี่จะเป็นผักกาด ถ่ายให้เบิ่งให้ชมว่าเป็นวิถีชีวิตที่แบบ พอเพียงนะครับเกษตรบ้านเฮา บ่ต้องไปดิ้นรนนะครับในเมือง อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเฮานี่แหละ นะครับ คือไม้ยืนต้นนะครับไม้ยืนต้นก็มี มะม่วง ตัวนี้น่าจะเป็นพันธุ์มหาชนกนะครับ มหาชนก ปลูกไว้ซับกัน นะครับนี่คือแปลงผักนะครับ เพิ่งจะว่านนะครับเพิ่งจะว่าน ได้ 2-3 มื้อนี่ละนะครับแปลงผักเฮาก็ได้เดี๋ยวก็อ้อนะครับเมื่อมันออก ก็จะมาถ่ายให้เบิ่งให้ชมอีกเทื่อนึงนะครับ ได้ให้เบิ่งนะครับวิถีชีวิตบ้านนอกเฮานะครับบ่ต้องดิ้นรน นี่ครับไปในเมืองในนาเฮานะครับดิ้นรนไปก็คือเก่านะครับชูมือนี้มันแห้งโรคโควิดหลาย ไปทั้งเลยก็อันตรายนะครับสวมหน้ากากเข้าหากันเพิ่นว่า นะครับเราก็อยู่ในนี้แหละครับชีวิตเฮา ของหนุ่มนานนท์นะครับอยู่ตามให้ตามหน้า นะครับเถียงหน้าหลังบักไงนะครับนอน สบายใจ ใช้น้ำ ใช้รถไถครับปั้นขึ้นเลยเติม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 ขึ้นไปกับปล่อยตามสายมา หดนะครับใช้สายยางหด ยามเช้ายามแรงนะครับนี่ ก็แปลงผักอีตู้ แมงลัก กับกะเพรา กับโหระพานะครับ กำลังเกิด เบี้ยน้อยๆนะครับ กำลังเกิดครับผักอีตู้เฮา ปึ๊บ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  วิถีชีวิต <coughs> แบบบ้านๆนะครับประทานโทษ <coughs> เสลียดในเมื่อเช้าเนี่ยหลายๆเลย บรรยากาศหนาวนะครับ หนาวทาง อำเภอบ้านม่วงเฮานะครับอีสานบ้านเฮา สบายดีนะครับไปฮอดพี่น้องสุมองสุแจ ทุกที่นะครับ นี่คือการปลูกผักนะครับแบบง่ายๆครับเอาเฟืองมาปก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 ครับใส่ขี้งัว ใส่ขี้งัวขี้ควายเฮานี่แหละ นะครับต้นนี้ก็น่าจะเป็นมหาชนกนะครับ มะม่วงเฮา นะครับกำลังงาม นะปลูกไว้ แถวนี้นะครับ เศรษฐกิจพึ่งพาเจ้าของนะครับพึ่งพาตัวเอง เนาะง่ายๆ นี่ก็ต้น มหาชนกนะครับ ต้นมะม่วง มหาชนก มหาชนกหลายต้นอยู่นะครับอยู่นี่ ต้นนี้จะเป็นโชคอนันต์นะครับ มะม่วงโชคอนันต์นะครับ ยอดกำลังงามนะครับยามมื้อเช้าบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับถ่ายให้เบิ่งให้ชม ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นแก้วขมิ้นนะครับฝั่งทางนั้นจะเป็นแก้วขมิ้น แก้วขมิ้นก็ใหญ่แล้วนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ของเฮาก็ใช้พลังงานคูโบต้ายันมานะครับตั้งใส่ปั๊มเลย นะวิถีชีวิตแบบพอเพียงเฮานะครับ ต้องไป ซื้ออย่างไรนะครับซื้อแต่น้ำมันเนี่ยมาใส่ มันมาใส่แล้วก็ปั้น น้ำขึ้นทางนั้นนะครับตามลงตามสายปล่อยเอาไปตามก๊อกนะครับ นี่ อยู่ในนี้นะครับ มีก๊อกน้ำก๊อกในเขาทุกมองทุกแก่เลยนะครับ ดูครับ ตามท้องไร่ท้องนาเขา นะครับ ง่ายๆวิถีชีวิตพอเพียง ของหนุ่มนาโนนเฮานี่แหละนะครับอยู่น้ำไร่น้ำนาเด้อพี่น้อง นะ บ่ต้องพิถีพิถัน มีเพื่อก็กินไป มีอะไรก็กินไปนะครับ นี่คือยูคาเฮานะครับ ยูคาเพิ่งปุช่วงปลายฝนนะครับปลายฝนต้นหนาวครับ นี่ จะเห็นว่าติดแล้วนะครับยูคาเฮา ส้มตายก็ตายนะครับเดี๋ยวได้ซ้ำใหม่นะครับส้มติดก็ติด บริเวณนี้ นะครับ อยู่นี่ก็ประมาณไร่ หนึ่งครับยูคาหนึ่งไร่อยู่นี่ ฝั่งทางพี่ก็จะเป็นยางพารานะครับของน้องทราย นะน้องทรายนะครับแบ่งปันกัน นะครับคนละฝั่งคนละแดน ถ่ายให้เบิ่งให้ชมนะครับ นะครับขอบบุญขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เราเข้ามารับชมนะครับ วิถีชีวิตการเกษตรของเรานะครับไม่มีวันตายนะครับถ้าใครมีที่ดิน คิดว่าอยากจะ ปลูกนะครับปลูกพืชผัก บ่ว่าจะเป็นผักสวนครัวไม้ยืนต้นหรือว่า ไม้ยูคานะครับไม้หยังก็แล้วแต่นะครับที่ เราคิดว่าจะปลูกลงไปเลยนะครับถ้าหากมีที่มีทางนะครับ บ่จำเป็นต้องมีที่เป็นหลายๆไร่นะครับมีที่ไร่2ไร่เป็นงาน2งาน เราก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับเพื่อที่จะ มีรายได้เราต่อไปนะครับเมื่อมันใหญ่มากเราก็ได้ ขายนะครับคือยูคานี่ก็ตันหนึ่งก็ ตอนนี้ก็800 900นะครับเดี๋ยวจักหน่อยก็ขึ้นฮอดพัน นะบางพื้นที่ตอนนี้ก็เป็นพันแล้วนะครับถ้าเรา เฮ็ดได้นะครับสำหรับไม้ยูคาก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าปลูกไว้นะครับในหัวไร่ปลายนานะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ <coughs> ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะ บอกเอามาเบิ่งนะครับมาเปรียบเทียบให้เบิ่งให้ชมนะครับว่า เรามีที่มีทางในการปลูกการฝัง นะครับเราก็สามารถที่จะทำรายได้นะครับ เฮ็ดรายได้ในครัวเรือนของเราได้นะครับโดยพึ่งพาตัวเองนะครับแค่นี้แหละขอบคุณครับ